Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับรถอ่า กระบะนะครับหรือว่ารถยนต์นะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถปรับตั้งได้นะครับผม ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าพวงมาลัยตัวเนี้ยเราสามารถ อ่าบางรุ่นนะครับสามารถดึงยืดเข้ามาหาตัวได้นะครับแล้วก็ ยืดหดลงไปได้นะครับ แล้วก็เป็นบางรุ่นนะครับก็สามารถยกขึ้นนะครับแล้วก็ยกลงได้นะครับซึ่งเขาจะทำมานะครับให้ปรับระดับนะครับให้เท่ากับความต้องการของเรานะครับว่าเราถนัดการใช้งานยังไงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ รุ่นของ Isuzu นะครับ ดีแม็ก นะครับ ตัวปรับนะครับจะอยู่ ด้านใต้นะครับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ เราสามารถ ปรับพวงมาลัยนะครับให้ขึ้นไปได้นะครับ นี่นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับจะปรับขึ้นไปนะครับ ถ้าเรา ต้องการนะครับให้เขาต่ำลงมานะครับเราก็ปรับลงมาได้นะครับ นี่นะครับ ก็ปรับต่ำลงมาได้นะครับ การตั้งพอดีนะครับมันก็จะอยู่ พอดีนะครับ มันก็จะอยู่ขอบตรงนี้นะครับเสมอกันนะครับ แต่ถ้าเราตัวสูงหน่อยนะครับ เราขับไม่ถนัดนะครับเราก็สามารถยกขึ้นไปได้นะครับ นี่นะครับพวงมาลัยเขาก็จะยกขึ้นมานะครับสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้าเรานะครับตัวเตี้ยนะครับขาสั้นนะครับ เราก็กดเขาลงมานะครับ นี่ กดเขาลงมานะครับตัวนี้ก็จะต่ำลงมานะครับ ช่วงขาเราสั้นเราขยับตรงนี้ลงมานะครับก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นสามารถดึงเข้าหาตัวได้เลยนะครับ หรือหดลงไปนะครับ ถ้าใครขายาวหน่อยนะครับก็ดึงยืดออกมาถ้าใครขาสั้นนะครับก็ ยืดเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ท่านนะครับไม่เคยรู้นะครับขับรถมาหลายปีแล้วนะครับไม่ทราบเลยว่า พวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับตามความต้องการนะครับของเรา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ